สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับเป้ของ Salomon นะครับขนาด สามสิบ ลิตร ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Trail Blazer นะครับผม ตัวนี้เป็นกระเป๋าวิ่งเทรลแต่ว่า สามสิบ ลิตรเนี่ยก็เป็นขนาดที่บางคนอาจจะมองว่าใหญ่ไปเนาะสำหรับการวิ่งเทรลแล้วแต่ว่าบางคนถ้าวิ่งเทรลแล้วแบกของเยอะเนี่ยก็อาจจะอาจจะโอเคนะครับใช้ได้นะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้วิ่งเทรลก็เอาไว้ขึ้นเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็เป็น daypack ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าใช้ตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มที่ระบบหลังกันก่อนนะครับระบบหลังของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟองน้ำใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีฟองน้ำตรงนี้นะครับที่เป็นรูระบายอากาศเยอะๆเพื่อสำหรับการขับเหงื่อออกนะครับผมตัว belt เป็น belt ที่ใหญ่ขึ้นมากว่ารุ่น ยี่สิบ นะครับจะใหญ่ขึ้นกว่าเยอะแล้วก็เป็นกระเป๋าที่เป็นช่องซิปแบบนี้สองฝั่งเลยนะครับยังมีสายคาดหน้าอกแล้วก็สายสะพายที่เป็นฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่าเจ้าตัว สามสิบ เนี่ยจะมี load lifter มาให้ด้วยนะครับผมจะต่างจากตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ตัวทางออกของของตัว Camel Bag เนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับจากที่ก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนกับช่องจากด้านในกระเป๋าลอดมาตรงนี้ก็จะกลายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับผมด้านบนตรงนี้มีช่องเก็บของหนึ่งช่องนะครับมีที่คล้องพวงกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับตัวช่องตรงนี้เนี่ยก็ใส่กระเป๋าตั้งใส่มือถือได้นะครับง่ายนะครับใช้งานง่ายใช้งานสะดวกด้านข้างมีที่ใส่ขวดน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับคู่นี้เป็นที่เกี่ยวไม้ trekking pole นะครับผมตัว สามสิบ ลิตรที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีตัวรัดกระเป๋าตรงนี้ด้วยเวลาเราใส่ของเยอะๆนะครับผมตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีตัวเกี่ยวนะครับเป็นช่องเอาไว้เกี่ยวเอาไว้เกี่ยวพวก carabiner นะครับห้อยของเพิ่มเติมได้นะครับด้านหน้าตรงนี้จะมีช่องเก็บของหนึ่งช่องนะครับซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยกินพื้นที่บริเวณตะเข็บด้านหน้าตรงนี้ที่เห็นทั้งหมดเลยนะครับผมเมื่อเปิดเข้ามาด้านในนะครับด้านในจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะครับผมตียาวลงไปเลยนะครับไม่มีอะไรแล้วก็จะมีที่ใส่ถุงน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับที่เกี่ยวถุงน้ำที่ห้อยถุงน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะเป็นทางออกของตัวสาย Camel Bag อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่นะครับก็จริงๆถ้าไม่ได้วิ่งเทรลเนี่ยก็ใช้เดินป่ายังได้เลยนะ ใส่ของได้สักสองวันหนึ่งคืนเนี้ยโอเคเลยครับเป็นไงกันบ้างครับกับตัว Trail Blazer สามสิบ ลิตรของ Salomon นะครับถ้าชอบและถูกใจนะครับอยากมาดูที่ร้านก็สามารถมาได้ที่ร้าน The Puffin House นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ